เอาละครับพวกผมเอาละครับแล้วเราแกไปครับ Pixelmon งงดี พูดอะไรวะ เราอยู่ได้ มา เรามีใครค่า2ตัวแล้วตอนนี้หลังจากหมั่นไส้ใน part ที่แล้ว รีบจบด้วย ยังไม่ดู stat เลย stat ไหนดีกว่าดูตัวเก่ากัน ตัวเก่าเป็นธรรมดาว่ะไฮบริด ตัวใหม่ล่ะตัวใหม่สาย speed ว่ะ โอ้ ดู special defense 191โอ้มีท่าอะไรบ้างเนี่ย เชียร์คูมอะไร Muddy Water เคมายคามาย Origin Pulse อ่ะมี Origin Pulse เฉย ตัวเนี้ย อันนี้มี Hydro Pump มันโดนน้อยกว่า Origin Pulse ช่างมันเถอะ <laughs> เอามาทำไม2ตัววะ double ไคโอกา อ้อตาย แค่นี้เหลือกี่อันเนี่ย เหลืออีก183ตัว นี่ใช้นี่ที่เราได้มา part ที่แล้วใช้ดีอะไร มันชื่ออะไรวะภาษาญี่ปุ่น จะไม่ได้นะ <laughs> เดินหนีไปเลย เอาไปใส่ตู้ใช้นี่ของเราอยู่หน้าที่15ตึ๊บมีกี่ตัวแล้ววะ18 19 20 21 21ตัว ใช่ไหม ปิจู กึบกึบปรึบปรึบปรึบเอาเซเลบี้มาทำไมวะ นี่มันต้องตัวนี้ อ่ะ ตึ๊บแล้วก็ตึ๊บ โอเค มาเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อหลังจากที่เราแลกมาเยอะแยะเลยใน part ที่แล้ว อึบ อึบ อึบอึบ โอ้ย อึบEnder Pearl เกียร์แลกได้วะ Ender Pearl 2อันพอดีเลยวะเอามา เปลืองช่องของแลกแลกไปเถอะ ฮึบโอ้31อันมา อันนี้เปิด31อันกับอีกเท่าไหร่วะ4อัน ยังไม่เดี๋ยวเป็นนอนเดี๋ยวรอมืด เดี๋ยวนอนให้มันเช้าตอนนี้กี่โมงแล้ววะ แต่ว่าทิศ นี่เหนือ นู่นใต้ นู่นออก นู่นตกน่าจะใกล้เย็นแล้วเย็นแล้ว เห็นพระอาทิตย์อยู่แบบ กี่โมงวะประมาณนี้ วันนี้น่าจะ4:30ถึง5 โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ไปบินเล่นรอแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์ ตืบแม่ง2ตัวแม่งบินหนีไปแล้ว1ตัววิ่งวิ่งวิ่งอึบ Dragon Essence สเปียงเฮ้ยไม่ตาย ไฟ <laughs> ไฟ the hole เปลือง drop ด้วยว่ะ rare candy มาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ไหนวะ มันบินไปไหนแล้ว มันหายไปแล้ว ช่างแม่ง สู้ตัวนี้ก็ได้วะ ปึ๊บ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 กาดอนมา กาดอน ไปเลย Equiption โอ้ย แพ้ธาตุนี่วะ ธาตุพืชแพ้อะไรวะ พืชแพ้ไฟ ไฟมันก็ไปแล้ว เอานี่ละกัน อึ๊บ เรียบร้อย ไข่กาเวล92ได้อะไรแค่นี้ เฮ้ย หัว Wither Skeleton ว่ะ เฮ้ยโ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 ย โย มา โอ้ยโอ้ยอย่าค้าง อย่าค้างดิ เอ้ย <laughs> ค้างเฉยเลยเมื่อกี้ มา มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เราเจอมันละ มันหนีไปเมื่อกี้ อึ๊บ ถึงไหมถึง Origin Pulse ไอบีแม่ง ไม่น่าตาย เอาตายเฉย เอา drop ด้วยว่ะ rare candy ทำไมมัน drop เยอะขึ้นวะ ตอนนั้นแม่งไม่ drop เลย โอ้ย มา มืดละมืดละ เดี๋ยวไปนอน โอ้โห หอกมันโคตรจ้าดูดิ โคตรจ้า หอกเรืองแสงได้นี่วะ ไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ วิ่งบีดเลย โอ้ เออ เลย เลย นอนนอน ตึ๊บ กระโดดขึ้นเตียงว่ะ กระโดดขึ้นเตียง มันจะนอนตกเตียงไหมวะเนี่ย ไม่ตกนะ หัวเก็บ เก็บนี่แล้วกัน แล้วนี่เก็บไว้ก่อน ไว้แลก part หน้า part หน้ามาเมื่อไหร่ ไม่รู้ เจ้าตะวันขยันสักหน่อยนะ น่าจะได้เร็วๆหน่อย โพลีกอน2จับแล้ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เขียวงัวขึ้นอืดแล้ววะเนี่ย มัน ทำไมมันมาบ่อยอย่างวะ part ที่แล้วมันเพิ่งไป เฮ้ย ทำไมมันมาถึง part เลยวะเนี่ย เออ แปลกแฮะ งัวขึ้นอืด งัวขึ้นอืดด้วย เอาได้ไหม ไม่ได้ หนีหนีหนี อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้เลโคซ่าไปเลย อึบ งัวขึ้นอืดจงมา จงเข้ามาในบอลของเรา one two three หลุด <laughs> งัวขึ้นอืด อาจารย์อันตาบอลแม่ง ตาบอลปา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  เก็บเก็บเก็บ มันแตกได้แบบวะ ลูกอันนี้ ไม่ได้ อึบ จับไม่ได้ เออ เออ มาเข้ามาสิ อย่าลีลาอย่าลีลา อ้าย เข้ามาเธอขอร้อง ขี้เกียจตีขี้เกียจตี เข้ามา ตีก็ได้วะ สักนิดแล้วกัน สักทีหนึ่ง ฟอสวิป จื๊บอีกสักทีสองทีก็คงจะดี มันครึ่งไปเลยหรือเปล่าวะเนี่ย อึ๊บ ทีหนึ่งทดสอบดูเป็นการแน่ใจโอเค เลือดมันเหลืออยู่หนึ่งแล้วแน่นอนตอนนี้ ต่อไปก็ Thunder Wave โอเค เมื่อไหร่เราเจอคอยคิงทองไปหรือยังวะ น่าจะยัง โอ้ยมุมกล้องมันมองไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิป อันตาบอล มา แต่ก่อนมันจะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ อึบ Timer Ball ทำไมตัวนี้งัวตัวนี้มันถึกอย่างวะ จับยากเหลือเกิน มันนิสัยอะไรนี่ มันเกี่ยวกับนิสัยเปล่าวะการจับได้ Quick Ball แม่งช่างแม่ง turn ที่เท่าไหร่ไม่รู้ one two หลุด ไอ้งัวขึ้นอืด Ultra Ball ไปแล้ว one two three หลุด จะเอาไงนี่ อยากอยู่ใน Master Ball เหรอวะ ว่าแล้ว ฮึบเข้ามา โอ้มันไม่อยากอยู่บอลธรรมดาเลยเหรอ Ultra Ball Ultra นี่ก็พอใช้ได้แล้วนะ เวลแค่18เองนะ อะไรของมันว่า อะไรของมันว่าเดี๋ยว อึบ มา เข้ามาเร็วเถอะ เร็วหน่อยเร็วหน่อย อะไรวะ เร็วอ่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยพูดเหนื่อย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ลุ้นกันมาเนี่ย เฮ้ย Pursuit ว่ะมี Pursuit ด้วย Quick Ball นั่ง อ้าว ฮึบ การหายใจ อุ๊บได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้การหายใจไม่ได้ช่วยอะไร มาเถอะ มาสิหนึ่งสอง สาม โอ้ยอยากเอาหัวโขกโต๊ะคอม ทำไมมันยากอย่างนี้วะ ทำไมมันยากอย่างนี้หรือว่าพอ part ที่แล้วเราใช้ Master Ball ไป มันเลยงอนเรา ได้เถอะ ได้ โอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แค่ตัวเนี่ยเรายังต้องใช้ Master Ball แล้วเราจะจับเลยได้ว่าคอยคิงก็คงต้องใช้ ว่าไปแล้ว เฮ้ยไหนดูสิ จะตัดมันเป็นไงนิสัยอะไรวะเนี่ย โหโคตรกาก เก็บเลย งอขึ้นอืดแต่ว่าทำไม มาเดี๋ยวจะรีบเปิดละ เปิดแบบรัวๆอึ๊บอ๋อ อ๋อบูมะ โอ้แมงกี้ เออตัวแลบลิ้นตัวอะไรวะ ไนสแลดมั่ง เออดอกลายแมวแม่งไงจะมาท้าอีก รู้ทั้งรู้ว่าแพ้แต่เขายังท้า มา ตึ๊บเตา อะไรวะ ยันเมกา มันอะไรวะไฟก้อนเมกานี่วะ เราเคยไปหลอกคนในเซิร์ฟของพี่ไซเบอร์ เคยเห็นเมกอะไรวะไฟก้อนเมกาไหม เราตัวนี้ไปโชว์มันชื่อมันเมกยันเมกามันเมกา ไอ้ตัวนี้แล้วอ่ะ part ที่แล้วก็มา เออแมงมุม ปึ๊บ ปึ๊บ อึบ อึบ เฮ้ยเฮ้ยสีแปลกๆไม่ใช่นี่หว่ามันก็สีนี้นี่หว่า อึบ อึ ฮึบ ฮึบ โอ้คอยคิงทำไมตัวเล็กจังวะ ฮึบ เออโอ้พลังจิตเราฆ่าแล้วหรือเปล่า เราจับแล้วหรือเปล่าวะ จำไม่ได้วะ นานแล้ว อึบ แล้วว่าจูใครวะ เออหมดแล้วเหลืออีก4อัน4ลูก4ลูกแห่งโชคชะตา ป่านนี้จะมีตำนานหรือไม่แต่ก็มีใช้นี่ไปแล้วนะ ตำนานจะออกไหมวะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาแบบครั้งที่แล้วใครก็กล้าอยู่ดีๆโผล่พรวดมาเฉยเลย อึ๊บเอ้านั่นไงแม่งยุกซี่แม่งจับแล้วตืบแม่ง ในสแลด วันฮิตเคโอยุกซี่ <laughs> อึ๊บ โอ้แมว เราไม่ต้องการตัวนี้ ตัวร่างแรกของมันทำให้พี่ไซเบอร์เสีย Master Ball ไป อึ๊บ โอ้โหมาเป็นกองทัพ จัดการแม่งให้หมด อื้อ <laughs> เอามา อึบ อื้อ ฮึบฮึบ ไหนวะ นี่นี่นี่ โอ้ยอย่าบินดิ อึบ ไอ้จ้า ฮ่าฮ่า ออฟแม่ง drop อีกแล้ว มาลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายแฟนสวย ใครมี ตอนเด็กๆมีใครเคยคิดแบบนี้ไหม อะไรที่เหลืออย่างสุดท้าย จะได้แฟนสวยแฟนหล่อ มาทุบแม่ง อ้า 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 อะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวถ่ายรูปทำปกคลิปก่อน โอ้ยอนาถว่ะ เอาอีงัวงัวมา งัวอยู่ไหนเนาะงัวอยู่นี่เอานี่ด้วย เอาใช้นี่มา2ตัว part ที่แล้วกับ part นี้ รู้สึก2 part ที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> เราใช้โคตรเปลืองเลย Master Ball เนี่ย มาตรงไหนดีวะ part ที่แล้วเราถ่ายตรงนี้ไปแล้ว หน้าปก เอาตรงนู้นแล้วกันข้างบนนู้น อึ๊บ ทุ่งหญ้าแล้วกันเพราะงัวเป็นงัวงัวต้องอยู่ที่ทุ่งหญ้า มันเป็นอะไรวะเทารอส เทารอสเทารอส ตรงไหนดี อันนี้ก็ไม่โตสักที หายอนาถมาก ฮึบ ฮึบ นะถ่ายอย่างนี้มั้ง มันจะเดินไปไหนของมันวะ <laughs> เออ เฮ้ย มัน <laughs> ไอตัวเล็ก เฮ้ย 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 เอาไงดี เอาเดี๋ยวเอาลูกศรชี้ไว้แล้วกัน มันอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ <laughs> งัวขึ้นอืดกับตัวนี้ ชี้ไว้ ไอ้ขี่งัวได้ปะวะ ก็ขี่ได้ <laughs> งัวขึ้นอืดว่ะ งัวลางอก part นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดแชร์ด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายขวา ซ้ายบนเหมือนเดิม ไม่มีขวา โอ้ย เราไม่ขึ้นให้ตะวันหรอกว่าตะวันขี้เกียจ ต้องให้ตะวันทำเอง ด้านวันเดี๋ยวเราขึ้นให้ ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม ทิ้งแม่ง <laughs> วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะ ไปละ